ดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หมอนมาอัปเดตนะคะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 5G ในเครือข่ายของ AIS นะคะ ใครที่ใช้มือถือที่รองรับ 5G แล้วก็ซิม AIS นะคะที่อัปเกรดเป็น 5G เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญสถานที่ที่คุณอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ทำงาน มีสัญญาณ 5G แล้วนะคะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต เป็นแบบเติมเงินนะคะ เดือนหนึ่งก็ไม่แพงด้วยนะคะ คุณลองฟังดูก่อนนะคะ เผื่อถูกใจอาจจะใช้ดูก็ได้ เพราะว่าเป็นแบบเติมเงินนะคะ ไม่ใช่เหมาจ่ายรายเดือนที่แบบมีบิลเรียกเก็บไม่ใช่นะคะ ก่อนไปฟังรายละเอียด หมอนขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องหมอนทองนะคะ แชร์ได้แชร์เลยนะคะ ไม่หวงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีให้เลือกอยู่ 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจอะไรบ้างนะคะ แพ็กเกจที่ 1 นะคะ เน็ต 5G นะคะ ให้มาอยู่ที่ 5 จิก ใครที่ใช้ครบ 5 จิกแล้วนะคะ ระบบมันจะปรับความเร็วลดลงเหลือ 1 เมกะบิต ไม่งงนะคะ ก็คือ 5G ให้มาอยู่ที่ 5 จิก พอเราเล่นครบ 5 จิกปุ๊บ ความเร็วจะปรับลดลงเหลือ 1 เมกะบิต แต่เล่นได้ตลอดทั้งเดือน ไม่อั้น ไม่จำกัดนะคะ เล่นได้ตลอดทั้งเดือนเลย สำหรับแพ็กเกจนี้แค่ 150 บาทต่อเดือน ราคา 150 บาทต่อเดือนนี้รวมภาษีแล้วนะคะ 150 บาทต่อเดือนถูกแล้วก็คุ้มด้วยนะคะ ใครสนใจอยากจะลองดูก็กดรหัสตามนี้นะคะ ดอกจัน 777 ดอกจัน 7608 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 2 เน็ต 5G เต็มสปีดนะคะ อยู่ที่ 10 จิก เขาให้มา 10 จิก แต่ละถ้าเราใช้งานครบตามปริมาณ 10 จิกปุ๊บ ความเร็วจะปรับลดลงเป็น 1 เมกะบิต 1 เมกะบิตนี้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งเดือนนะคะ ไม่จำกัดเหมือนกันไม่อั้นนะคะ เล่นได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือนนะคะ 200 รวมภาษีแล้วนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งเดือนไม่จำกัดนะคะ สมัครตามนี้นะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7609 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 3 นะคะสำหรับแพ็กเกจที่ 3 เน็ต 5G เต็มสปีดนะคะให้มาอยู่ที่ 20 กิก 20 กิก เมื่อคุณใช้งานครบ 20 กิกแล้ว จากนั้นความเร็วก็จะปรับลดลง 1 เมกะบิตเหมือนกันนะคะ เน็ต 1 เมกะบิตเล่นไม่จำกัดนะคะ เล่นได้ตลอดทั้งเดือนเหมือนกันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 300 บาทค่ะ 300 บาท 1 เดือนเล่นได้ตลอดนะคะ ไม่อั้นไม่จำกัดนะคะ รหัสที่ใช้สมัครนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7610 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ทั้ง 3 แพ็กเกจนี้นะคะ สามารถสมัครได้ก็คือลูกค้าที่ย้ายค่ายมา หรือคุณจะซื้อซิมใหม่ระบบเติมเงินก็ได้นะคะของ AIS นะคะ เป็นแบบเติมเงินนะคะที่สำคัญไม่มีข้อผูกมัดใดๆเลย เมื่อคุณสมัครแพ็กเกจเดือนนี้นะคะ สมัครแล้วเดือนต่อไปคุณไม่ต้องการใช้ คุณก็ไม่ต้องเติมเงินเข้าไป หรือถ้าคุณต้องการใช้ต่อคุณก็เติมเงินเข้าไปตามจำนวนแพ็กเกจที่คุณสมัครครั้งแรก อย่างเช่นคุณสมัครแพ็กเกจเน็ต 5G เต็มสปีดที่ 10 กิก นะคะ 200 บาทต่อเดือน เดือนต่อไปมันจะมีข้อความส่งมาบอกเลยว่าเน็ตคุณจะหมดแล้วนะอีก 3 วัน คุณเติมเงินเข้าไปรอเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้วระบบมันก็จะต่อให้อัตโนมัตินะคะ การใช้งานนะคะ ต่ออายุให้ทุกๆเดือนนะคะ นาน 6 เดือนสำหรับแพ็กเกจที่คุณใช้นะคะ เน็ต 5G นะคะ จะย้ายค่ายมาคุณก็เลือกแพ็กเกจนี้ได้เลย หรือคุณจะซื้อซิมใหม่จะเลือกแพ็กเกจนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามือถือใครไม่ได้รองรับ 5G ก็ไม่ต้องสมัครนะคะ ให้ไปสมัครแพ็กเกจที่หมอนลงไว้ก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนวันที่ 2 นะคะ ตัวนั้นเน็ตความเร็ว 15 เมกะบิต เน็ตไม่อั้นไม่จำกัด แถมโทรฟรีด้วยตลอดทั้งเดือนเดือนละ 200 บาท นะคะ ก็ลองย้อนไปดูก็ได้นะคะ แพ็กเกจที่หมอนลงก่อนหน้านี้คือลงเรียบร้อยแล้วสำหรับแพ็กเกจรายเดือนเติมเงินเหมือนกันในเดือนมกราคมนะคะสำหรับแพ็กเกจเน็ต 5G ตัวนี้ก็สามารถสมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยนะคะ ใครไม่เข้าใจบ้าง คอมเมนต์มาถามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็มาอัปเดตแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 5G ให้เพียงเท่านี้นะคะ ลองเลือกดูแล้วกัน ถ้ามือถือคุณมี 5G ซิมคุณอัปเกรดเป็น 5G แล้วที่ทำงานที่บ้านคุณมีสัญญาณ 5G คุณก็ลองสมัครดูก็ได้นะคะ ซื้อซิมใหม่ 50 บาทแล้วก็สมัครเน็ต ดูว่าจะเร็วไหมนะคะ ใช้ได้หรือเปล่า แต่หมอนจะใช้แค่ เพราะว่ามือถือหมอนมันแค่ 4G เองนะ ล้าสมัยอยู่นะคะ ใช้เน็ต 4G อยู่นะเอาเป็นว่าฝากไว้เพียงเท่านี้ ใครที่สมัครได้ก็ขอแสดงความยินดี เล่นช้าหรือเล่นเร็วยังไงคอมเมนต์มาตอบมา แจ้งกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้หมอนก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ละค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ